สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Fujifilm Instax Mini 11 กล้องโพลารอยด์ในความเข้าใจของใครหลาย ๆ คน แต่จริง ๆ แล้วต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง Instax จากค่าย Fujifilm ใช้ฟิล์ม Instax Mini ของ Fuji เพราะฉะนั้นเจ้ากล้องตัวนี้ไม่ใช่กล้องโพลารอยด์กล้องตัวนี้เองเนี่ยออกมาต่อยอดกล้อง Instax สุดฮิตอย่างตัว Instax Mini ไนน์ และสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไม Fuji ไม่เรียกเจ้ากล้องตัวนี้ว่าเป็น Instax Mini สิบ เพราะว่าออกมาต่อ Instax Mini ไนน์ ก็เนื่องจากว่า Fujifilm เองเนี่ยนะครับเคยใช้ชื่อกับกล้องที่ออกมาก่อนหน้านี้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเจ้ากล้องตัวนี้ได้ชื่อมาเป็น Instax Mini 11 หรือ Instax Mini สิบเอ็ด แทน หน้าตาของตัวกล้องเองเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Mini เก้า เลยนะฮะ แต่ว่ามีการปรับปรุงโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้น จับถือเข้ามือมากขึ้น แล้วก็ข้อแตกต่างหลักของเขาเองก็คือว่าตัวปุ่มชัตเตอร์ของตัว Mini สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะจะมีช่องสำหรับการใส่ปุ่มตกแต่งชัตเตอร์ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ให้มาอยู่ในชุดในกล่องของเขาเลย รวมถึงว่าฝาด้านหลังของเขาก็จะมีลายพิมพ์คำว่า Instax นะฮะ แล้วก็ Mini สิบเอ็ด เนี่ยจะไม่มีแหวนปรับค่าแสงที่ด้านหน้าตัวเลนส์แล้วนะฮะ สีของกล้องตัวนี้เนี่ยออกมาให้ถึง ห้า สีเลยทีเดียวก็คือ Sky Blue Lilac Purple Ice White Charcoal Gray และสี Blush Pink ทั้งหมดเนี่ยจะออกมาเป็นสีแนวพาสเทลสวยงามนะฮะ ผู้ชายใช้ก็ดีผู้หญิงใช้ก็ได้ครับ อย่างที่บอกว่ากล้อง Fujifilm Instax Mini สิบเอ็ด เนี่ยสามารถจะตกแต่งปุ่มชัตเตอร์ได้ในชุดของเขาเองก็มีปุ่มชัตเตอร์มาให้สำหรับการตกแต่ง สอง อันนะครับ อันนึงเนี่ยจะเป็นสีตามตัวกล้อง คือถ้าคุณซื้อกล้องสีม่วงคุณก็จะได้ปุ่มสีม่วง กับอีกหนึ่งปุ่มก็จะเป็นปุ่มเรืองแสง ซึ่งอันนี้ก็จะเรืองแสงในที่แสงน้อยหรืออยู่ในที่มืดนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยว่าเราอยากจะติดปุ่มไหน การติดปุ่มก็จะมีสติกเกอร์กาวที่อยู่ในกล่องของเขาแล้วนะครับ ให้มาเอาไว้สำหรับการติดปุ่ม เวลาที่ติดเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบก็คือว่ากดแล้วมันถนัดขึ้น คือพอนิ้วมาวางเนี่ยเรารู้แล้วว่าชัตเตอร์อยู่ตรงไหน แล้วก็กดชัตเตอร์ได้นิ่มขึ้นนะครับ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยเท่าที่จับถือหรือว่าลองใช้งานก็ต้องบอกว่า Instax Mini สิบเอ็ด เนี่ยมีการเปลี่ยนวัสดุทำผิววัสดุใหม่ให้จับและรู้สึกว่ากระชับมากขึ้น ดูพรีเมียมมากขึ้น ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยจะทำงานด้วยแบตเตอรี่ เอ เอ สองก้อนนะครับ ก็ใส่เป็นถ่าน เอ เอ ในกล่องมีให้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทาง Fujifilm บอกว่า แบตเตอรี่ หนึ่ง ชุดคือถ่าน เอ เอ สองก้อนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพได้ถึง สิบ กล่อง สิบ กล่อง กล่องหนึ่งมี สิบ ภาพก็ หนึ่งร้อย ภาพนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยจะใช้ฟิล์ม Instax Mini หนึ่ง กล่องของเขาเนี่ยจะมี สิบ ภาพ ราคาก็อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ เวลาที่จะใส่ฟิล์มเองเนี่ยเดี๋ยวพี่ใหญ่ใส่ฟิล์มให้ดูเลย ก็แกะกล่องของเขาออกมานะครับ แล้วก็ ในกล่องเองเนี่ยมันจะมีหุ้มฟลอยด์อีกทีแบบนี้เนาะเป็นฟิล์มหุ้มฟลอยด์อีกทีหนึ่ง ฉีกฟลอยด์ตัวนี้นะครับ เราฉีกฟลอยด์เพื่อที่จะเอาฟิล์มออกมานะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกัดฟิล์มของเขานะครับ กัดฟิล์มเองเนี่ยเวลาที่แกะออกมาพี่ใหญ่แนะนำว่าแกะเสร็จแล้วก็รีบเอาใส่กล้องเลยอย่าเอามาถือแบบนี้ไว้นานโอกาสที่แสงมันรั่วเข้าไปในฟิล์มเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะ ก็เปิดฝาหลังของเขานะครับ แล้วก็ที่ตัวฟิล์มเนี่ยมันจะมี mark สีเหลืองอยู่กัดฟิล์มเนี่ยนะครับก็จะมี mark สีเหลืองที่ตัวกล้องก็จะมี mark สีเหลืองเราก็เอาสีเหลืองชนกับสีเหลืองนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ปิดนะฮะเวลาที่จะใช้งานเราก็เปิดตัวกล้องมันจะมีปุ่มด้านหน้ากดเปิดขึ้นมานะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จเนี่ยนะครับ เรากดชัตเตอร์หนึ่งครั้งเพื่อที่จะ เอา dark slide ออกนะครับเขาจะมีแผ่น dark slide อยู่หนึ่งแผ่นเป็นแผ่นสีดำๆตัวแผ่นตัวนี้เนี่ยนะฮะเราไม่ได้ใช้นะเป็นแผ่นกันแสงเข้าเวลาที่เราแกะฟิล์มออกมา เพราะฉะนั้นแผ่นนี้ได้ออกมาก็ทิ้งไปได้เลยครับ ทีนี้กล้องของเราก็พร้อมที่จะถ่ายภาพแล้ว เขาจะมีจำนวนภาพเนี่ยแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มจากเลขสิบแล้วก็นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆ จนถึงศูนย์ก็คือฟิล์มเราหมด แล้วก็เวลาที่หยิบกล้องขึ้นมาจะดูว่ามีฟิล์มอยู่ในกล้องไหมนะครับ เราก็ดูที่แถบสีเหลืองๆตรงนี้ก็ได้เขาจะมีช่องสำหรับการมองว่าอ่ะตอนนี้เราใส่ฟิล์มอยู่หรือเปล่านะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Instax Mini สิบเอ็ด ก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราไม่ต้องหมุนที่หน้าเลนส์แล้วแค่เล็งแล้วก็ถ่ายตัวกล้องคำนวณค่าแสงให้โดยอัตโนมัติเลยครับ ตัวกล้อง Fujifilm Instax Mini สิบเอ็ด เนี่ยที่หน้าเลนส์ของเขาสามารถจะดึงออกมาได้อีก step หนึ่งเป็น Selfie Mode สำหรับการถ่ายภาพแบบเซลฟี่หรือการถ่ายภาพระยะใกล้อย่างใครจะเอาไปถ่ายอาหารบนโต๊ะอะไรแบบนี้ ซึ่งปกติ Mini เก้า เนี่ยเราจะต้องใส่ตัว macro หรือตัวฟิลเตอร์ close up ด้านหน้า แต่สำหรับตัว Mini สิบเอ็ด เนี่ยแค่ดึงหน้าเลนส์ออกมาอีกหนึ่ง step เราก็สามารถที่จะถ่ายได้แล้ว เวลาที่ดึงหน้าเลนส์ออกมาแบบนี้ ระยะโฟกัสของเขาก็จะอยู่ที่ สามสิบ เซนถึง ห้าสิบ เซนนะครับ แต่ถ้าหดตัว Selfie Mode ลงไปเนี่ยระยะโฟกัสของตัวเลนส์จะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนถึง Infinity นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายเป็นเซลฟี่ก็ดึงหน้าเลนส์ออกมาแค่นี้เองแล้วก็ถ่ายภาพนะครับเราก็จะได้ภาพเซลฟี่สวยๆของเราแล้ว ข้อดีอีกอย่างของ Instax Mini สิบเอ็ด และส่งผลกับภาพที่ดีขึ้นมากๆ ก็คือเรื่องของความเร็วชัตเตอร์ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วชัตเตอร์ได้ตั้งแต่ หนึ่งส่วนสอง ถึง หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบ วินาที โดยที่ตัวกล้องจะปรับความเร็วชัตเตอร์ให้โดยอัตโนมัตินะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เราแค่กดปุ่มชัตเตอร์อย่างเดียว ในขณะที่ตัว Mini เก้า เนี่ยจะมีความเร็วชัตเตอร์แค่ชัตเตอร์เดียวก็คืออยู่ที่ หนึ่งส่วนหกสิบ วินาที พอเป็น Mini สิบเอ็ด มีความเร็วชัตเตอร์ให้เลือกใช้งานมากขึ้น ผลที่ได้ก็คือว่าภาพจะมีความสว่างพอดีมากขึ้น สวยงามมากขึ้น แถมตัวกล้องยังมีระบบ Slow Sync เมื่อใช้งานร่วมกับแฟลชนะครับ เวลาที่ใช้งานระบบ Slow Sync เนี่ยการถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือการถ่ายภาพตอนกลางคืน เราก็จะได้ภาพ background ที่สว่างขึ้นนะฮะตัวภาพเองเนี่ยจะไม่มืดจะไม่เหมือนกับ Instax รุ่นก่อนๆหน้านี้ที่เวลาที่เราถ่ายภาพเองเนี่ยเราจะได้ตัวเราสว่างแล้วก็ฉากหลังก็จะมืดไปเลยแต่สำหรับ Mini สิบเอ็ด เนี่ยนะครับถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังได้ภาพที่สวยงามอยู่เท่าที่ได้ลองใช้งาน Instax Mini สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดของกล้อง Instax ขึ้นมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับตัว Mini เก้า Mini สิบเอ็ด เนี่ยได้เรื่องของระบบการปรับแสงแบบ auto ไม่ต้องมาหมุนแหวนข้างหน้าแล้ว ความเร็วชัตเตอร์ก็ยืดหยุ่นมากขึ้น ได้ภาพที่สวยมากขึ้น มีระบบแฟลชที่ฉลาดมากขึ้น รวมถึง Selfie Mode ในตัวนะฮะไม่ต้องมานั่งใส่ close up filter ข้างหน้าแล้วนะครับ มี Selfie Mode เวลาจะใช้งานก็แค่ดึงออกมาแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภาพที่ได้จากตัว Mini สิบเอ็ด เนี่ยคุณจะได้ภาพ Instax ที่สวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ เมื่อเทียบกับราคาเทียบกับคุณภาพของภาพที่ได้เทียบกับความสนุกของการถ่ายกล้องฟิล์ม Instax เนี่ยต้องบอกว่ากล้อง Fujifilm Instax Mini สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกล้อง Instax ตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็รับประกันเรื่องความสวยงามของภาพครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ